ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ เพ็ญเดือนหก วิสาขะ ก็อยากจะพูด ถึงเรื่อง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศ มาตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยแสนกัป อสงไขยแปลว่านับไม่ถ้วน กัปก็เหลือเกินกว่าจะได้กัปหนึ่งก็ไม่รู้กี่หมื่นกี่พันปี เพราะฉะนั้น การสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นมหากรรม นานๆถึงจะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นแต่ละครั้ง ในศาสนาพุทธศาสนาที่เราพากันนับถือกันมาอยู่ในปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าของเราก็คือเกิดในตระกูลกษัตริย์ พระองค์ได้ เกิดในตระกูลกษัตริย์กษัตริย์แล้วก็ยังได้รับพระราชทายาทแทนพระราชบิดา พระองค์ได้ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาชน และพระองค์ก็ทรงมาพิจารณาเห็นว่า คนทั้งหลายที่เกิดมานี้ต้องมีความแก่ความเจ็บและความตาย แม้แต่ตัวของพระองค์เองก็ต้องแก่ต้องตายเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกัน ทรงดำริเช่นนี้แล้วก็หาหนทาง แก้ว่าทำอย่างไร ที่จะแก้ความเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้ แต่ว่าเราเป็นถึงมหากษัตริย์มีภาระธุระมากเช่นนี้ ย่อมยากที่จะแก้ ความเกิดแก่เจ็บตายได้ดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจเสด็จออกบรรพชา เมื่อพระองค์เสด็จออกบรรพชาแล้วพระองค์ก็แสวงแหวงแสวงหาวิโมกขธรรม ทรมานกายด้วยประการต่างๆมีการอดอาหารเป็นต้น เป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหกปี เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นว่าการทรมานไม่มีประโยชน์แล้วพระองค์ก็มาทำสมาธิภายใต้ต้นโพธิอัสสพฤกษ์ พระองค์ก็ได้มาพิจารณาถึงอริยสัจธรรมสี่ประการ เจริญมรรคแปด พระองค์ก็ได้มาประสบพบหนทางที่ถูกต้องที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติหนทางกลาง พระองค์ได้ปฏิบัติตามมรรคแปดนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ก็ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวงธรรมไว้แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ยังทรงจำแนกแจกจ่ายธรรมะอันนี้ไปให้แก่มนุษย์คือปวงชนทั้งหลาย ไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นคนยากจนมั่งมีเศรษฐีมหากษัตริย์ ทุกหมู่ทุกเหล่าพระองค์ก็จะเสด็จไปโปรดให้เขาเหล่านั้น ได้บรรลุมรรคผลธรรมตามฐานานุรูป ก็ปรากฏขึ้นซึ่งพุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี้เอง ก็ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนามีพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์ จนกระทั่งพระพุทธศาสนาได้เป็นปึกแผ่นแล้วพระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น เพราะ คำสุดท้ายที่พระองค์ได้เทศนาแก่ พุทธบริษัทว่าการปฏิบัติบูชานั้นประเสริฐกว่าอามิสบูชา การเพราะอะไรเพราะว่าการปฏิบัติบูชานั้นจะเป็นการดำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเช่นนั้น เราชาวพุทธทั้งหลายก็ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนากันมาจนกระทั่งถึงปีนี้พ.ศ. สอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระพุทธศาสนายืนยาวมาเป็นประโยชน์ต่อสาธุชนต่ออนุชนเป็นอันมาก เมื่อปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว บ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระอนาคาอรหันต์ นี่คือคำสอนอันเลอเลิศของพระพุทธเจ้า นอกเหนือจากนั้นแล้วพระองค์ก็ได้ทรงแสดงฆราวาสธรรม เพื่อให้ผู้คนทั้งหลายได้พากัน อยู่ครองเรือนด้วยความเป็นสุข ถ้าหากว่ามีฆราวาสธรรม แล้วก็ สามารถที่จะดำรงชีวิตให้มีความสุขได้ตามฐานานุรูป พระพุทธศาสนาจึงเป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมาก วันประสูติของพระองค์ ก็คือ วันนี้ หมายความว่าคล้ายกับวันนี้ ที่ ลุมพินีวัน และพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ที่พุทธคยาคือภายใต้ต้นโพธิ์ที่อัศพฤกษ์แล้วพระองค์ก็ได้ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่สารวโนทยานเมืองกุสินารา พระสงฆ์ทั้งหลายจำนวนมหาศาล ก็ได้รักษาพระพุทธศาสนา ต่างคนก็ต่างรักษาพระพุทธศาสนา มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เราก็ควรที่จะต้องระลึกถึงว่าบรรพบุรุษของเรา ได้รักษาพระพุทธศาสนามาไว้ให้เรา เป็น สมบัติอันล้ำค่ามหาศาล เมื่อเราได้รับพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ควรที่จะรักษาพระพุทธศาสนาเหล่านี้ไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังต่อไป การที่เราได้พากันมาระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ควรระลึกถึงโดยเปล่าประโยชน์ ควรระลึกถึงแล้วควรปฏิบัติตามและควรแสวงหาหนทางให้เกิด สันติสุขแก่มวลมนุษยชาติทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อพระพุทธศาสนาหรือสมาธิ ศีลสมาธิปัญญา รวมกันแล้วเรียกว่าเป็นคำสอนที่อันประเสริฐนั้นถ้าขยายออกไปทั่วโลกก็สามารถที่จะบังเกิดความสุขได้สวัสดี
สาธุ